โอเคสวัสดีครับ วันนี้ก็เป็น EP ที่ 9 นะครับ ที่เราได้มาพบกันนะครับ ก็เหลือเวลาอีก 10 วันนะครับ ที่เราจะไลฟ์สดกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ฝากน้องนิว ฝากอาจารย์นิวฝากแชร์ไปหน้า Facebook พี่หน่อยนะครับ ก็วันนี้ไลฟ์สดในรถเหมือนเคยนะครับ เพราะว่าวันนี้อยู่ที่งานบวชด้วยนะครับ ก็พอดีมางานบวชหลานชายนะครับ แล้วก็แวบมาไลฟ์สดนะครับ ก็ได้เจอกันนะครับ ทักทายกันก่อนนอนไลลามาคนแรกอีกแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกว่า ไลลาผมบอกว่าให้ทักมาในไลน์ส่วนตัวผมหน่อยนะครับ เดี๋ยวมีรางวัลพิเศษให้เอาไว้จัดโปรโมชั่นนะครับ ในการทำงานแล้วก็เดี๋ยวพี่ไลลานะครับ พี่ไลลาสายงานของพี่บัคนะครับไลลาเธอคิดบวกนะครับฝากทักมาในไลน์ส่วนตัวผมหน่อยนะ หรือไม่ก็ใน Facebook ส่วนตัวก็ได้นะครับ ก็วันนี้เนี่ย มาในหัวข้อของ ทักษะการเป็นเศรษฐีหรือว่าเขาเรียกว่าคุณสมบัติการที่เราจะเป็นเศรษฐีได้เนี่ย การที่เราจะเป็นคนรวยได้เนี่ยนะครับ จะต้องมีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ผมเอามาฝากกับพวกเราทั้งหมด 5 ข้อนะครับสำหรับคนที่ทำธุรกิจเดียวกับผมก็สามารถฟังได้ และก็สำหรับคนที่ไม่ได้ทำธุรกิจเดียวกับผมนะครับทำงานประจำทำธุรกิจที่ท่านทำอยู่ ก็สามารถเอาไปใช้ได้เนาะน้องนิวเนาะ
ได้
สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับ ก็วันนี้เข้ามาแล้วนะครับ อันดับแรกเลยฝากคนละ1แชร์ก่อนเลยเป็นอันดับแรกนะครับ โอเค เดี๋ยวไปสวัสดีทักทายเพื่อนๆก่อน สวัสดีพี่ไลลา สวัสดีซาลีฮะ นะครับ สวัสดีมีมี่ฮาวานะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตอีกสัก1 นาทีนะครับ อีก1 นาทีผมขออนุญาตเริ่มเลยนะครับ ใครเข้ามาแล้ว ผมฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ถึงแม้วันนี้จะมีภารกิจ ที่ติดค้างในเรื่องของงานลาดนะ อย่างนี้ใช้งานลาดแต่ว่า The Same เนี่ยเป็นงานหลวงเขาเรียกว่า ไลฟ์สดกับพวกเราเป็นงานหลวงนะครับ <laughs> โอเค สวัสดีครับพี่จิ๊บสวัสดีครับมีมามินะครับ โอเค สวัสดีครับทุกคน นะครับ ก็วันนี้อยู่ในงานบวชด้วยนะครับ อันนี้ก็ขึ้นมาไลฟ์สดในรถนะครับ ก็อยู่ในงานบวชก็จริง แต่ไม่ลืมพวกเราแน่นอนไม่ลืมภาระหน้าที่อันสำคัญนะครับ ที่จะได้เจอหน้ากันทุกวันก่อนนอนนะครับ เพื่อบางคนเนี่ยอาจจะแบบว่าแค่ได้เจอหน้ากันก็เป็นแรงบันดาลใจแล้วนะ โอเคไหมโอเค สวัสดีครับ AOM สวัสดีครับเบียร์โอตินะครับ น้องเบียร์น้องเบียร์น้องเบียร์ตามมาที่วัดทุ่งศรีโพเร็วนะครับ วันนี้เป็นงานบวชต้นนะครับ สวัสดีครับนภาพัฒน์วยฉายนะครับ สวัสดีสุดที่รัก สุดหัวใจนะครับ โอเค ตอนนี้ 18 ท่านแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตสวัสดีครับไลลาวิวานะครับ ก็ วันนี้ผมขออนุญาตเริ่มเลยแล้วกันไม่รอช้าโนะให้เกียรติคนที่มาก่อนเสมอส่วนใครมาที่หลังก็ ไปตามดูกันเอาเองนะครับสวัสดีครับกิตติพงศ์จินาไหมนะครับโอเคก็วันนี้เลย5หัวข้อนะครับ5เรื่องหลักๆเนาะใช้คำว่า5เรื่องหลักๆที่เราจะ เขาเรียกว่ามีคุณสมบัติของเศรษฐีได้นะครับเอา5เรื่องเลย1ทำงานหนักมีความรู้อยู่เคียงข้างเป็นแบบอย่างความสำเร็จและรักษามาตรฐานของความสำเร็จไม่ให้เสื่อมศรัทธาทำยังไงก็ได้ไม่ให้ผู้ตามเสื่อมศรัทธาในตัวเราโอเคไหมเพราะฉะนั้นมาดูข้อแรกก่อนข้อแรกคือการทำงานหนักทำงานหนักหมายความว่า วันนี้ถ้าเราอยากจะเป็นเศรษฐีผมบอกได้เลยครับไม่มีใครตายจากการทำงานหนักอย่างชาญฉลาด โอเคไหมไม่มีใครตายจากการทำงานหนักอย่างชาญฉลาดถ้าวันนี้เราอยากจะเป็นเศรษฐีเราอยากจะเป็นมหาเศรษฐีเราอยากจะเป็นคนรวย ข้อแรกเลยคือท่านต้องทำงานหนักอย่างชาญฉลาดคือทำงานหนักจริงแต่ไม่ใช่งานหนักแบบแบกหาม ไม่ใช่งานหนักแบบยกอิฐยกปูนแต่มันจะต้องเป็นการทำงานหนักที่ ผลลัพธ์มันต้องใช่สำหรับเราด้วยถ้าเราอยากรวยนะโอเคไหมถ้าเราอยากรวยอยากเป็นเศรษฐีอยากมีรายได้เยอะๆอยากมีรายได้เดือนละแสนสองแสนข้อแรกเลยคือท่านต้องทำงานหนักไม่ว่าจะเป็นทำงานประจำธุรกิจที่ท่านทำอยู่หรือแม้กระทั่งธุรกิจเดียวกับผมคือธุรกิจ The Same Innovation นะครับข้อแรกเลยคือท่านต้องทำงานหนัก ท่านไม่สามารถหลีกเลี่ยงการทำงานหนักได้ พอนึกภาพไหมครับเพราะฉะนั้นข้อแรกเลยคือต้องทำงานหนักกว่าชาวบ้านเขาต้องทำงานเยอะกว่าชาวบ้านเขาต้องเหนื่อยกว่าชาวบ้านเขาในบางครั้งบางทีที่เราออกไปทำงานเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไมเราเหนื่อยกว่าคนอื่นทำไมคนอื่นได้นอนแต่เราไม่ได้นอนทำไมคนอื่นนอนแล้วแต่เรายังขับรถอยู่เลยทำไมคนอื่นไปเที่ยว แต่เรายังสร้างชีวิตเราอยู่เลย ก็ง่ายๆตรงตัวเลยครับก็เพราะว่าเราอยากเป็นเศรษฐีใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเป็นเศรษฐีข้อแรกคือต้องทำงานหนัก ข้อที่สองท่านต้องมีความรู้รู้อะไรบ้างต้องรู้รอบด้านรู้ทุกเรื่องรู้ชัดรู้ลึกและรู้จริงในธุรกิจที่ท่านทำ ไม่ว่าจะเป็น ธุรกิจเครือข่าย ธุรกิจประกัน ธุรกิจขายตรง ธุรกิจส่วนตัวท่านต้องรู้ลึกและรู้จริงในสิ่งที่ท่านทำเรื่องนั้นและสิ่งสำคัญที่ท่านจะต้องรู้คือว่าข้อนี้ข้อสำคัญนะครับสิ่งสำคัญที่ท่านจะต้องรู้คือว่าทำไมลูกค้าจะต้องตัดสินใจสั่งซื้อสินค้าและบริการนั้นจากท่าน พอนึกภาพไหมยกตัวอย่างเช่นคนที่ทำธุรกิจเดียวกับผมก็ได้ บางคนนะที่ทำธุรกิจเดียวกับผมบางคนไปสปอนเซอร์ลูกค้าคนนี้ ลูกค้าไม่ทำแต่คนอื่นไปสปอนเซอร์ลูกค้าทำ เหตุเกิดจากอะไรครับเหตุเกิดจากคนที่สองที่ไปสปอนเซอร์ลูกค้าเพราะเขามีความรู้มากกว่าไง ยกตัวอย่างเช่น บ้านน้องนิว บ้านน้องนิวเปิดอู่ประดับยนต์ อู่ประดับยนต์ในจังหวัดอยุธยามีเยอะมากคำถามคือทำไมเขาไม่เลือกเข้าร้านอื่น ทำไมเขาต้องเลือกมาเข้าร้านน้องนิว ทำไมต้องเลือกมาเข้า ทั้งที่สมมติแอร์พังเข้าร้านอื่นก็ได้ อาจจะถูกกว่าด้วยนะ แต่ถ้ามาเข้าร้านน้องนิวอาจจะแพงกว่านะ แต่ร้านน้องนิวเนี่ย ถ้าเข้ามาปุ๊บวิเคราะห์จบเลยว่าแอร์พังตรงไหน แอร์เสียตรงไหน แล้วสามารถซ่อมได้แบบตรงจุด เขาเรียกว่ารู้เขาเรียกว่ามีความรู้ในเนื้องานที่ตัวเองทำอยู่ณตอนนั้น พอเข้าใจความหมายพี่ไหม
ครับ
ถูกไหมน้องนิว
ถูกต้องถูกต้องครับ
บางทีอ่ะถามจริงๆอ่ะสมมุติว่าคนแอร์พัง
อือหือ
อ่ะไปเข้าร้านอื่น อาจจะซ่อม 2,000 มาร้านน้องนิวอาจจะ
อืม
2,500 แพงกว่า 500 แต่ทำไมคนยอมจ่าย
แพงแพงแพงครับ
2,500 เพราะอะไร
ก็ การันตีครับว่าถ้าไม่เย็นไม่คิดเงิน
เพราะร้านน้องนิวการันตีว่าถ้าทำแล้วไม่เย็นไม่คิดเงิน ดีไม่ดีมีรับประกันเพิ่มด้วย เพราะอะไร
ครับ
เพราะเขามีความรู้ในอาชีพของเขาในสายงานของเขา เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราอยากจะเป็นมหาเศรษฐีเอาง่ายๆแน่นอนตรงตัวเลยครับท่านต้องทำงานหนัก 2ท่านต้องมีความรู้เอาง่ายๆข้อแรกท่านต้องเหนื่อยกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขา ข้อที่2ท่านต้องมีความรู้ในอาชีพในสายงานนั้นของท่าน ทำงานหนักมีความรู้อยู่เคียงข้างหมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเป็นธุรกิจที่เราทำที่ผมทำธุรกิจเครือข่าย โค้ชตาหวานนะคะคืนนี้ตาหวานครับผม ข้อที่3คือต้องอะไร
อยู่เคียงข้าง
อยู่เคียงข้างหมายความว่าอะไร หมายความว่าวันนี้ในการที่เราจะเป็นเศรษฐีเราไม่สามารถทำงานด้วยตัวคนเดียวได้
อืม
เราต้องมีทีมงาน เราต้องมีลูกน้องถูกปะแต่คำถามคือว่าวันนี้ถ้าสมมติเราทำธุรกิจเครือข่าย
ใช่
เรามีทีมงานการที่เราอยู่เคียงข้างกับทีมงานหน้าที่ของเราคือเป็นที่ปรึกษาให้กับทีมงานเราเท่านั้น การที่เราอยู่กับทีมงานเราไม่ใช่ว่าเราคุยแต่เรื่องตัวเลข ไม่ใช่ว่าคุยแต่เรื่องยอดไม่ใช่ว่าคุยแต่เรื่องเป้าหมาย ไม่ใช่ว่าคุยแต่เรื่องเงินไม่ใช่ว่ากระตุ้นและกดดันให้ออกไปทำงานแต่การที่เราอยู่กับทีมงานเรามันต้องคุยทุกเรื่อง คุยเรื่องญาติพี่น้องคุยเรื่องไปเที่ยวคุยเรื่องพักผ่อนคุยเรื่องอิเล็กเคค่ะคุยเรื่องทั่วไปนี่คือการอยู่เคียงข้างกับทีมงานเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับทีมงานเราได้ แต่ถ้าเราเจอทีมงานลบๆเจอทีมงานที่คุยกี่ครั้งก็ลบทุกครั้งบางทีเราต้องเอาตัวออกห่างบ้างก็ดีนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะลบตามไปกับเขา
อืม
ถูกไหมถูกสมมติอ่ะเหมือนกับธุรกิจที่น้องนิวทำที่บ้านพ่อน้องนิวก็คือธุรกิจประดับยนต์คำถามพ่อแม่น้องนิวอ่ะซื้อใจลูกน้องไว้หมดไหม
ซื้อใส่ไปหมด
ซื้อใจลูกน้องไว้หมดเพราะว่าอะไรเพราะพ่อแม่น้องนิวไม่ได้จ่ายแต่เงินเดือน แต่พ่อแม่น้องนิวเข้าไปถึงจิตใจ ของใครของลูกน้องทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าท่านไม่ได้ทำธุรกิจเดียวกับผม ท่านทำธุรกิจที่ท่านทำอยู่คำถามคือว่าวันนี้ท่านให้แต่เงินเดือน หรือท่านเข้าไปนั่งอยู่ในใจลูกน้องเขาท่านด้วย
อืม
ข้อนี้สำคัญนะ คือการอยู่เคียงข้างกับทีมงาน เป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับเขา หน้าที่เราไม่ใช่เข้าไปแก้ปัญหาให้กับเขา แต่หน้าที่เราเป็นแค่ที่ปรึกษาที่ดีให้กับเขา ส่วนเขาจะทำไม่ทำเรื่องของใคร
เรื่องของเขา
เรื่องของเขาแล้ว ถูกปะ
ถูกต้อง
ถูกนะ ทำงานหนักมีความรู้อยู่เคียงข้าง ข้อถัดมาคือเป็นแบบอย่างความสำเร็จ เป็นแบบอย่างความสำเร็จหมายความว่ายกตัวอย่าง วันนี้หลากหลายคนที่ผมเจอ พูดดี แชร์ดี โพสต์ดี ประสบการณ์ดี ใส่สูทผูกไทแต่งตัวดี สอนดี แต่ไม่มีผลลัพธ์เท่ากับศูนย์ปะ
อืมจริง
เท่ากับศูนย์เพราะอะไร เพราะว่าเขาเชื่อเราได้ไม่นานหรอก
อืม
ถูกปะเพราะแบบอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอน
อืม
ท่านสอนทีมงาน ท่านสอนลูกน้อง แทบเป็นแทบตายเขาไม่เข้าใจ แต่เขาจะดูผลลัพธ์ของเราอะว่าผลลัพธ์ของเราอะชัดเจนแค่ไหน
อืม
ถ้าผลลัพธ์ของเราชัดเจนพูดคำสองคำมันเก็ตเลย
อืม
ถูกปะเพราะนั้น คำว่าคุณสมบัติของการเป็นเศรษฐีข้อที่ 4 คือการเป็นแบบอย่างความสำเร็จหมายความว่าท่านต้องทำให้เขาดูอะ เป็นแบบอย่างความสำเร็จให้เขาเห็นน่ะ ยกตัวอย่างเช่นอ่ะผมพูดถึงธุรกิจส่วนตัว ลูกน้องบ้านน้องนิวที่มาอยู่บ้านน้องนิว ลูกน้องที่มาอยู่บ้านน้องนิวทุกคน ผมมั่นใจอยู่ได้ไม่เกิน2 ปี และลูกน้องบ้านน้องนิวทุกคนจะลาออกจากบ้านน้องนิว และไปเปิดอู่ประดับยนต์เป็นของตัวเอง
อืม
เพราะอะไร
อืม
เพราะ1พ่อแม่น้องนิวปล่อยสูตรบท 2พ่อแม่น้องนิวทำให้ดู พ่อแม่น้องนิวไม่ได้อยู่แต่เหมือนเป็นเถ้าแก่ แต่พ่อแม่น้องนิวลงมาแก้ปัญหากับลูกค้า ลงมาทำงานให้ดู และลูกน้องเขาเห็นนะเขารู้ว่าเอ้ยเจ้าของร้านมันมีผลลัพธ์จริงเว้ย
อืม
มันมีรายได้จริงเว้ย มันแก้ปัญหาได้จริงเว้ย มันแก้เนื้องานแบบนี้ได้จริงเว้ย สุดท้ายแล้วลูกจ้างบ้านน้องนิวไปเป็นเจ้าของธุรกิจหมดเลย
อืม
เติบโตหมด
อืม
ยกตัวอย่างกับธุรกิจที่เราทำธุรกิจที่เราทำหมายความว่าวันนี้คนที่ทำธุรกิจเดอะเจม สมมติว่าวันนี้เราพูดดีแชร์ดีประสบการณ์ดีทุกอย่างเราดีหมด แต่เราไม่ได้ออกไปลงมือทำ เราไม่ได้มีผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ให้ลูกทีมเราดู ผมบอกได้เลยครับเขาเชื่อเราแค่ไม่เกิน3 เดือน4 เดือน ไม่เกิน6 เดือน สุดท้ายเขาจะไม่เชื่อเราแล้ว เพราะอะไรครับ เพราะเราไม่ได้สำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ให้เขาดูถูกไหม
ถูกต้องครับ
จริงป่ะนี่คือทักษะของมหาเศรษฐีเลย ข้อนี้ข้อสำคัญเลยคือ คำพูดไม่มีความหมาย ลงมือทำให้เขาดูและเขาจะเดินตามตัวเรา แม่ปูเดินยังไงลูกปูเดินอย่างนั้นโอเคป่ะ ข้อสุดท้ายข้อที่5ทำงานหนักมีความรู้อยู่เคียงข้างเป็นแบบอย่างความสำเร็จ สุดท้ายคือรักษามาตรฐานของความสำเร็จและไม่ทำให้เสื่อมศรัทธา
อืม
ยกตัวอย่างเช่นวันนี้ถ้าเราทำธุรกิจเดียวกับผมคือธุรกิจเดอะเจม ถ้าวันนี้เรามีรายได้เดือนละ 200,000 100,000 หรือ 300,000 หน้าที่ของเราต้องรักษามาตรฐานนั้นไว้ให้ได้ถ้าวันนี้เรามีรายได้เดือนละ 300,000 เดือนถัดมาเราตกเหลือเดือนละ 100,000 นั่นหมายความว่าเราไม่สามารถรักษามาตรฐานของความสำเร็จตัวเองได้ ลูกทีมเราก็จะเสื่อมศรัทธาในตัวเราทีละนิดทีละนิดทีละนิด บางทีเราตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่เชื่อเราทำไมเขาไม่ฟังเราทำไมเขาไม่สนใจเราเอาตรงๆครับเหตุมันเกิดขึ้นจากตัวเราเพราะที่เขาไม่เชื่อเราเพราะเขาไม่ศรัทธาในตัวเราแล้ว เพราะอะไรครับเพราะเราไม่สามารถรักษามาตรฐานได้ พอนึกภาพไหมยกตัวอย่าง ธุรกิจที่บ้านน้องนิวทำ เพราะว่าวันนี้จะมีเจ้าของธุรกิจเข้ามาดูด้วยคือคนที่ไม่ได้ทำธุรกิจเดอะเจมแม้กระทั่งธุรกิจที่บ้านน้องนิวทำสิ่งที่ผมเห็นพ่อแม่น้องนิวคือ วันนี้บ้านน้องนิวหาเงินได้เดือนวันละ 30,000 ต่อเดือนถ้าสมมุติวันนี้อยู่ดีๆบ้านน้องนิวเนี่ยหารายได้ได้เดือนละ1 ล้านบาท แต่คำถามคืออยู่ดีๆบ้านน้องนิวเนี่ย โอ้รายได้เหลือตกสักเดือนละ 100,000 ลูกจ้างรู้สึกไง
อืม ต้อง
เฟลเลยนะ
fail
ใจฝ่อเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ไอหาเจ้าของเป็นเจ้าของร้านเดือนนี้ได้1 ล้าน
อืม
คือ900,000ใช่ไหมเดือนวันละ 30,000เดือนหนึ่งก็ 900,000อยู่ดีๆตกเหลือเดือนละ100,000 สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร
วันละ 30,000 อืม
ลูกน้องไม่อยากไปเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วกูขอเป็นลูกน้องดีกว่าได้เดือนละ 15,000 20,000กูสบายใจแล้ว
อืม ไม่ต้องรับผิดชอบด้วย
ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรแต่สิ่งที่พ่อแม่น้องนิวทำคืออะไร พ่อแม่น้องนิวจะทำทุกสิ่งทุกอย่างยอมเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นจัดโปรโมชั่นหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้บ้านตัวเองมีรายได้เดือนละ1 ล้านอย่างต่อเนื่องทุกๆเดือน
อืม
แล้วย้อนกลับมาธุรกิจที่เราทำล่ะคือธุรกิจเดอะเจม วันนี้แต่ละข้อโดนมากโอเค แล้วย้อนกลับมาทำธุรกิจเดอะเจมคำถามคือว่าวันนี้ ข้อสุดท้ายข้อที่5เราต้องรักษามาตรฐานของความสำเร็จคือถ้าเราเคยติดทริปเราต้องติดทริปทุกทริป ถ้าเราเคยมีรายได้หลักแสนเราต้องมีรายได้หลักแสนอย่ามีแต่ตำแหน่ง ถูกปะ ข้อถัดมาคือในหัวข้อข้อที่5คือ ต้องไม่ทำให้ทีมงาน หรือลูกน้องหรือลูกจ้างของเราเสื่อมศรัทธาในตัวเราและข้อหลัก ข้อเดียวที่ทำให้ทีมงานหรือลูกจ้างเสื่อมศรัทธาในตัวเราคือเรื่องของคำพูด
อืม
วันนี้ ถึงแม้บ้านน้องนิว จะจ้างลูกน้องเดือนละ 30,000 บ้านน้องนิวถึงแม้จะจ้างลูกน้องเดือนละ 30,000 แต่อยู่ดีๆพ่อน้องนิวเดินไปด่าลูกน้องต่อหน้าลูกค้า ลูกน้องอายปะ
อายอายครับ
ถ้าอายปุ๊บเขาลาออกทันทีต่อให้คุณจ้างเขาเดือนละ 30,000 เขาก็ไม่อยู่กับคุณถูกไม่ถูก
อืมถูก
วันนี้เราอยู่กับทีมงานเราในธุรกิจเดอะเจมถ้าเราอยู่กับทีมงานเราข้อสุดท้ายคำพูดสำคัญมาก คำพูดเปรียบเสมือนปืนที่ลั่นไก เขม่า ติดอยู่ที่มือคนพูด ส่วนกระสุนติดอยู่ในใจคนฟัง ถึงแม้วันนี้ทีมงานเราจะมีรายได้เดือนละ 100,000 200,000 บาทต่อเดือนก็จริงแต่ถ้าเราไปดุไปด่าไปตำหนิไปชักสีหน้าไปใส่อารมณ์กับทีมงานเราแม้แต่นิดเดียวผมบอกได้เลยครับต่อให้เขามีรายได้เดือนละ 200,000 เขาก็เตรียมตัว ออกจากธุรกิจแน่นอนเพราะอะไรครับถ้าเรายิ่งไปด่าเขาหรือดุเขาหรือใส่อารมณ์กับเขาต่อหน้าคนจำนวนมากผมบอกได้เลยครับเขาออกจากธุรกิจแน่นอนเพราะไม่มีใคร ชอบการตำหนิติเตียน
อืม
ถ้าวันนี้อยากให้ทีมงานเติบโตมีแค่2อย่างคือชมในสิ่งที่เขาดีเชียร์ในสิ่งที่เขาขาดหน้าที่ของเราอย่างเดียวคือให้กำลังใจทีมงานเดี๋ยวพอเขามีกำลังใจเขาออกไปลงมือทำเอง
อืม
เหมือนกับธุรกิจอื่นถ้าให้กำลังใจลูกน้องเดี๋ยวแม่งทำงานสุดชีวิตเลยแต่ถ้าด่ามันนะมันทำให้เสร็จไปวันๆถูกไม่ถูก
อืม อืม ถูก
เพราะนั้นการที่เราจะไปมีทักษะของมหาเศรษฐีได้คืออะไร ท่านต้องเรียนรู้เรื่องของการไม่ตำหนิติเตียนใครท่านต้องเรียนรู้เรื่องของการพูดแล้วให้กำลังใจผู้คนท่านต้องเรียนรู้เรื่องของการชมเชียร์ พอนึกภาพออกไหมครับเพราะฉะนั้นการเป็นผู้นำข้อสุดท้ายอย่าทำให้ทีมงานเสื่อมศรัทธาในตัวเราเด็ดขาดถ้าเขาเสื่อมศรัทธาในตัวเราต่อให้มีรายได้เดือนละแสน 200,000 300,000ถึงแม้กระทั่งเดือนละ1 ล้านบาทผมบอกได้เลยเขาพร้อมที่จะทิ้งเรา สุดท้ายเราก็สร้างธุรกิจไม่เสร็จสักทีเพราะ คนใหม่เข้ามาคนเก่าออกไปคนใหม่เข้ามาคนเก่าออกไปถูกไหม คำพูดของคนอื่นไม่ได้ตัดสินว่าเราเป็นคนยังไงแต่มันบ่งบอกว่าเขาเป็นคนแบบไหนตั้งหาก
อืม
ถามว่าคำนี้ถูกต้องไหมถูกต้องแต่ผมก็บางทีเราก็เข้าใจนะ
อืม
ว่าบางทีคนบางคนที่แบบเฮ้ยเราไม่ได้ทำผิดอะไรแต่เราโดนตำหนิเราโดนติเตียนเราโดนดุต่อหน้าผู้คนผมเข้าใจว่ามันเขินมันอาย แล้วสุดท้ายเราก็จะหลุดจากอาชีพ
อืม
โอเคไหมเพราะนั้นวันนี้ก็ สั้นๆ แค่เพียง 20 นาทีพอ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็สั้นๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เตรียมตัวนะครับ มาเจอกันใน EP ที่ 10 นะครับ ก็วันนี้เราก็มาสวัสดีทักทายได้มาเจอกันทุกวันก่อนนอนกับน้องปอกฤษณะไวยฉายนะครับ วันนี้เราได้มาเจอกันหน้ากันก่อนนอนทุกๆวัน เพราะฉะนั้นวันนี้อยากมีทักษะของการเป็นมหาเศรษฐีคือ1ต้องทำงานหนัก 2 มีความรู้ 3 อยู่เคียงข้างกับทีมงานและลูกน้อง 4 เป็นแบบอย่างความสำเร็จคือลงมือทำให้เขาดู ไม่ใช่พูดให้เขาฟัง ข้อสุดท้ายคือรักษามาตรฐานของความสำเร็จ และไม่ทำให้ทีมงานหรือลูกน้องเสื่อมศรัทธาในตัวเราเด็ดขาด ถึงแม้จะมีรายได้เยอะ ถึงแม้เราจะทำให้เขาได้เงิน แต่ถ้าเขาเสื่อมศรัทธาในตัวเรา เขาเลิกจากอาชีพทันที เพราะนั้นวันนี้ก็ bye bye แค่นี้ก็มาสวัสดีทักทายกันก่อนนอนทุกๆวันเนาะน้องนิวเนาะก็วันนี้ 20 นาทีแล้วเป็นคลิปสั้นๆ เป็นไลฟ์สดสั้นๆ เพราะนั้นวันนี้ก็ bye bye สวัสดีนะครับ ทุกคนขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี เดี๋ยวเราลงไปงาน
บวชต่อ
บวชต่อนะครับกับงานหลานนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ bye bye ครับ สวัสดีครับ